คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองไม่เคยดีพอ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็มักจะมีคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าดูดีกว่าหรือฉลาดกว่าคุณเสมอนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณถูกสอนให้คิดแบบนี้มาตลอด แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลาคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณทุกข์ใจมากที่สุดล่ะ พระพุทธเจ้าได้สอนเรื่องนี้มานานกว่า 2,500 ปีแล้ว และในวิดีโอนี้คุณจะได้เข้าใจว่าทำไมการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นถึงมีแต่ทำให้ไม่มีความสุข และคำสอนของพระพุทธศาสนาจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากมันได้อย่างไร ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้ประเมินคุณค่าของตัวเองโดยการเปรียบเทียบกับคนอื่นใครได้คะแนนดีที่สุดในโรงเรียน ใครมีงานในฝัน ใครดูมีความสุขที่สุดในโซเชียลมีเดีย ปัญหาคือการเปรียบเทียบไม่มีวันสิ้นสุด เพราะจะมีใครบางคนที่เก่งกว่าอยู่เสมอ ที่แย่กว่านั้นคือนิสัยนี้ทำให้เราติดอยู่ในวังวนของความไม่พอใจตลอดเวลา พระพุทธศาสนาสอนว่าความทุกข์เกิดจากความยึดติดและความปรารถนา และเมื่อเรามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเราก็ติดอยู่กับความต้องการที่จะดีกว่าหรือมีมากกว่าที่เรามี แต่เราจะออกจากวังวนนี้ได้อย่างไร พระพุทธศาสนาสอนอะไรเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ ในพระพุทธศาสนามีแนวคิดที่เรียกว่าทุกข์ซึ่งเป็นความจริงของชีวิตและหนึ่งในสาเหตุสำคัญของทุกข์คือความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรามักจะต้องการมากขึ้นเสมอและเมื่อเราได้สิ่งหนึ่งแล้วก็จะเกิดความต้องการใหม่ขึ้นมาอีก เมื่อเราเห็นคนอื่นมีเราก็รู้สึกว่าเราควรมีสิ่งนั้นด้วยนี่คือวังวนของความทุกข์ แต่ข่าวดีคือเราสามารถฝึกจิตใจให้หลุดพ้นจากวังวนนี้ได้ นี่คือคำสอนสำคัญ3ข้อของพระพุทธศาสนาที่จะช่วยให้คุณเลิกกังวลเกี่ยวกับคนอื่นและหันมาโฟกัสที่ตัวเองแทน ความไม่เที่ยงไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป พุทธศาสนาสอนว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่เหมือนเดิมตลอดไปทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตั้งแต่เรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันไปจนถึงเหตุการณ์สำคัญที่หล่อหลอมชีวิตของเราธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาฤดูกาลหมุนเวียนมาแล้วก็จากไปร่างกายของเราแก่ลงอารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงไปในพริบตาไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งสิ่งนี้ยังรวมถึงสถานการณ์ภายนอกไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว บ่อยครั้งที่เรามองไปยังใครสักคนที่ได้รับการยอมรับในระดับสูงแล้วเชื่อว่าสถานะของเขาจะคงอยู่ตลอดไป เราเห็นผู้คนที่มีอาชีพที่มั่นคงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นทรัพย์สินที่น่าอิจฉาแล้วคิดว่าชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบอยู่เสมอแต่แท้จริงแล้วนั่นเป็นเพียงภาพลวงตาสิ่งที่ดูสูงส่งในวันนี้อาจพังทลายในวันพรุ่งนี้และสิ่งที่ดูเหมือนความล้มเหลวในตอนนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตเมื่อเราเข้าใจถึงธรรมชาติที่ไม่เที่ยงของชีวิตอย่างแท้จริง เราจะตระหนักได้ว่าไม่มีประโยชน์ที่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพราะสุดท้ายแล้วเราทุกคนต่างอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน ความไม่เที่ยงสามารถเห็นได้ในทุกด้านของชีวิตคนที่มีตำแหน่งสำคัญในวันนี้อาจสูญเสียตำแหน่งของตนเองในเวลาไม่นานนักธุรกิจที่สร้างฐานะขึ้นมาได้อาจเผชิญกับการล่มสลายในชั่วพริบตาคนที่เคยได้รับคำชื่นชมในเรื่องความงามอาจพบว่าวันหนึ่งรูปลักษณ์ของตนเองเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเมื่อเรานำตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นเรากำลังยึดติดกับช่วงเวลาหนึ่งที่หยุดนิ่งโดยลืมไปว่าทุกสิ่งที่เรากำลังอิจฉาในตอนนี้อาจไม่คงอยู่เหมือนเดิมในวันพรุ่งนี้ สิ่งนี้นำเราไปสู่คำถามสำคัญ ในเมื่อทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหตุใดเราจึงต้องวางความสุขของเราไว้บนสิ่งที่ไม่มั่นคงเช่นการเปรียบเทียบกัน หากความสำเร็จไม่จีรังเช่นเดียวกับความล้มเหลวสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงจึงไม่ใช่การอยู่เหนือหรือได้กว่าคนอื่นแต่เป็นวิธีที่เรารับมือกับเส้นทางชีวิตของตนเองแทนที่จะเสียพลังงานไปกับการกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นมีหรือประสบความสำเร็จการมุ่งเน้นไปที่เส้นทางของตัวเองและยอมรับว่าเรากำลังเติบโตไปเรื่อยๆดูจะเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลกว่า หลายครั้งเรารู้สึกได้กว่าผู้อื่นเมื่อเห็นใครบางคนอยู่ในสถานะที่ดีกว่าแต่เรามักไม่ทันสังเกตว่าคนเหล่านั้นก็มีปัญหาเช่นกันแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ความทุกข์และอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ไม่ว่าสถานะทางสังคมฐานะทางการเงินหรือรูปลักษณ์จะเป็นเช่นไรไม่มีใครสามารถหลีกหนีความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้คนที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จอาจกำลังต่อสู้กับปัญหาที่เราไม่อาจมองเห็นได้ในขณะที่คนที่กำลังเผชิญความยากลำบากในวันนี้อาจพบทางออกและพลิกสถานการณ์ของตนเองได้ในอนาคต ดังนั้นการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นจึงเป็นการมองโลกเพียงด้านเดียว เมื่อเรานำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเรากำลังมองเห็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตพวกเขาโดยลืมไปว่าทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกต่ำต้อยในวันนี้อาจเลือนหายไปในวันข้างหน้าและสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้เราในขณะนี้อาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นเมื่อเรายอมรับความไม่เที่ยงเราจะไม่ยึดติดกับการวัดชีวิตของเรากับชีวิตของผู้อื่นแต่จะเริ่มเห็นคุณค่าในปัจจุบันขณะตามที่มันเป็นจริง อีกแง่มุมหนึ่งของความไม่เที่ยงที่สำคัญก็คือมันยังครอบคลุมถึงความทุกข์ของเราเองด้วยเมื่อเรากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเรามักจะรู้สึกว่าความทุกข์นี้จะไม่มีวันจบสิ้นเราอาจรู้สึกเหมือนติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจหลุดพ้นได้แต่ความจริงก็คือเช่นเดียวกับความสุขที่ไม่คงอยู่ความทุกข์ก็เช่นกันสิ่งที่ดูเหมือนอุปสรรคใหญ่ในวันนี้อาจกลายเป็นเพียงความทรงจำที่เลือนรางในเวลาไม่นานความเจ็บปวดที่เรารู้สึกในตอนนี้อาจจางหายไปและโอกาสใหม่ๆอาจปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่เราไม่คาดคิด หากเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่เหมือนเดิมตลอดไปเราจะสามารถพัฒนามุมมองที่สมดุลมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตเราจะเลิกยึดติดกับสิ่งที่เป็นเพียงชั่วคราวและเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริงแทนที่จะนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นแล้วทุกข์ใจกับสิ่งที่เราไม่มีเราสามารถยอมรับได้ว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเองและประสบการณ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือร้ายล้วนเป็นสิ่งชั่วคราวความเข้าใจนี้ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองผ่านการเปรียบเทียบกับใคร เมื่อเราซึมซับความจริงข้อนี้เข้าไปในจิตใจเราจะเรียนรู้ที่จะมีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้นเราไม่อาจอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราได้ตลอดเวลาและนั่นเป็นเพียงธรรมชาติของชีวิตบางช่วงเราจะอยู่ในจุดสูงสุดเต็มไปด้วยความสำเร็จและการยอมรับขณะที่บางช่วงเราจะต้องเผชิญกับอุปสรรคและความล้มเหลวแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าเราเป็นใครสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เรามีในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งแต่เป็นวิธีที่เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิต เมื่อเรามองความไม่เที่ยงจากมุมมองนี้เราจะตระหนักได้ว่าไม่มีเหตุผลที่ต้องอิจฉาหรือรู้สึกด้อยกว่าผู้อื่นสิ่งที่ดูยิ่งใหญ่ในวันนี้อาจเลือนหายไปในวันพอรุ่งนี้และสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดในวันนี้อาจกลายเป็นโอกาสนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตสิ่งเดียวที่เรามีอย่างแท้จริงก็คือปัจจุบันและวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้เองที่เป็นตัวกำหนดความสุขที่แท้จริงของเรา แทนที่จะเสียพลังงานไปกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเราสามารถเลือกที่จะยอมรับช่วงเวลาปัจจุบันในแบบที่มันเป็นได้เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนผ่านไปเราจะเรียนรู้ที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆอย่างสงบมากขึ้นโดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่เป็นเพียงชั่วคราวซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราควรปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างไร้จุดหมายหรือหยุดแสวงหาการเติบโตแต่หมายถึงว่าเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องแบกภาระของการเปรียบเทียบกับผู้อื่นเส้นทางของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และการตระหนักรู้ในข้อนี้ทำให้เรามีอิสระที่จะใช้ชีวิตโดยไม่จมอยู่กับความไม่พอใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความไม่เที่ยงสอนให้เรามองชีวิตอย่างมีสติเมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดคงที่หรือรับประกันได้เราจะรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะเสียเวลาและพลังงานไปกับความทุกข์จากการเปรียบเทียบกันเพราะแต่ละคนอยู่ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันของชีวิตเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เหมือนกันและมีเรื่องราวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงไม่ใช่ตำแหน่งที่เราอยู่เมื่อเทียบกับผู้อื่นแต่เป็นวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลาหากเราละทิ้งความเชื่อผิดๆว่าทุกอย่างจะคงอยู่ถาวร และยอมรับธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงของชีวิตเราจะพบเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสงบและความพึงพอใจมากขึ้น 2. การปล่อยวางหลุดพ้นจากความต้องการการยอมรับ ตั้งแต่เด็กเราเรียนรู้ที่จะวัดคุณค่าของตัวเองจากมุมมองของผู้อื่นเราแสวงหาการยอมรับจากพ่อแม่ต้องการคำชื่นชมจากครูและคาดหวังการยอมรับจากเพื่อนเราเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่าความคิดเห็นของคนอื่นเป็นสิ่งกำหนดว่าเราเป็นใครหากเราได้รับความชื่นชมเราจะรู้สึกว่ากำลังเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องแต่หากถูกวิจารณ์หรือถูกเพิกเฉยเราจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับตัวเรา ความต้องการการยอมรับนี้ติดตัวเรามาจนถึงวัยผู้ใหญ่และกลายเป็นแรงผลักดันในการตัดสินใจการกระทำและแม้แต่ความคิดของเราเราเลือกแต่งตัวในแบบที่สังคมชื่นชอบเราเดินตามเส้นทางอาชีพที่ได้รับการยอมรับเราหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่อาจไม่เป็นที่นิยมทั้งหมดนี้เพียงเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่นแต่การแสวงหาการยอมรับอย่างต่อเนื่องนี้กลับกลายเป็นกรงขังเมื่อเราฝากคุณค่าของตัวเองไว้ในมือของคนอื่นเราจะไม่มีวันพบกับความสงบที่แท้จริง เพราะเราจะต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกตลอดเวลาเพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเอง พุทธศาสนาสอนว่าความต้องการการยอมรับนี้เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นเรายึดติดกับความคิดที่ว่าเราจะต้องถูกมองในลักษณะใดลักษณะหนึ่งจึงจะรู้สึกเติมเต็มเราอยากประสบความสำเร็จในสายตาสังคมเราอยากให้ความสำเร็จของเราได้รับการยกย่องเราอยากให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนฉลาดมีความสามารถและน่าดึงดูดใจความยึดติดกับภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นนี้กลายเป็นพันธนาการที่บังคับให้เราดำเนินชีวิตตามมาตรฐานภายนอกแทนที่จะเดินตามเส้นทางที่เป็นของตัวเอง ปัญหาก็คือการยอมรับจากภายนอกไม่เคยเพียงพอแม้ว่าเราจะได้รับคำชมและการยกย่องความพึงพอใจก็เป็นเพียงชั่วคราวเราต้องการมากขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าหากเราวัดคุณค่าของตัวเองจากมุมมองของคนอื่นเราจะเปราะบางต่อคำวิจารณ์และการถูกปฏิเสธเสมอเมื่อมีใครไม่เห็นด้วยกับเราเราจะรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวเมื่อเราไม่ได้รับความสนใจที่ต้องการเราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมายสิ่งนี้นำไปสู่กับดักของการเปรียบเทียบและความคับข้องใจที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะไม่ว่าอย่างไรก็จะมีคนที่ได้รับการยอมรับมากกว่าเราเสมอ ความสงบที่แท้จริงเกิดจากการปล่อยวางเมื่อเราเรียนรู้ที่จะไม่พึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่นเราจะเริ่มใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริงเราจะไม่ดำเนินชีวิตตามความคาดหวังของสังคมแต่จะเลือกทำในสิ่งที่มีความหมายสำหรับตัวเราเองซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเพิกเฉยต่อทุกสิ่งหรือไม่สนใจใครเลยแต่หมายถึงการเข้าใจว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนอื่น ลองนึกภาพถึงคนที่ใช้ชีวิตไปกับการพยายามสร้างความประทับใจให้ผู้อื่นเขาเลือกอาชีพที่ไม่ได้รักเพียงเพราะเป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับจากสังคมเขาซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นเพียงเพื่อให้ดูเหมือนว่าประสบความสำเร็จเขาปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเพราะกลัวว่าจะถูกตัดสินชีวิตเช่นนี้ไม่ต่างจากการติดอยู่ในคุกแม้ว่าเขาอาจได้รับการยอมรับจากผู้อื่นแต่เขาจะไม่มีวันพบกับความสงบในใจเพราะเขาจะต้องกังวลอยู่เสมอว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไร ตอนนี้ลองนึกถึงคนที่ใช้ชีวิตโดยปราศจากความต้องการการยอมรับจากผู้อื่นคนคนนี้ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตตามสิ่งที่มีความหมายสำหรับตัวเองโดยไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของคนอื่นเขาทำงานที่ทำให้เขามีความสุขโดยไม่สนใจว่ามันจะมีสถานะทางสังคมหรือไม่เขาแต่งตัวและแสดงออกในแบบที่เป็นตัวของตัวเองโดยไม่กลัวการถูกตัดสินเมื่อได้รับคำชมเขารับมันด้วยความขอบคุณแต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมันเพื่อกำหนดคุณค่าของตัวเองเมื่อถูกวิจารณ์เขารับฟังอย่างมีสติแต่ไม่ปล่อยให้มันมาทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง นี่คืออิสรภาพที่การปล่อยวางสามารถมอบให้กับเรา การฝึกปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธความคิดเห็นของผู้อื่นทั้งหมดหรือใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพกับวิธีที่เราถูกมองจากภายนอกซึ่งต้องอาศัยการรู้จักตนเองและการไตร่ตรองอยู่เสมอลองถามตัวเองว่าฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันต้องการจริงๆหรือเพราะฉันหวังให้คนอื่นยอมรับ หากไม่มีใครรับรู้ถึงความสำเร็จของฉันฉันยังจะรู้สึกพึงพอใจอยู่ไหมคำถามเหล่านี้ช่วยให้เรามองเห็นว่าเรากำลังทำสิ่งต่างๆด้วยความตั้งใจที่แท้จริงหรือกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการการยอมรับจากภายนอก การปล่อยวางจากความต้องการการยอมรับยังช่วยให้เรารับมือกับคำวิจารณ์และการถูกปฏิเสธได้ดีขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากผู้อื่นเพื่อที่จะมีความสุขคำพูดเชิงลบจะไม่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราอีกต่อไปคำพูดของผู้อื่นจะหมดอำนาจในการกำหนดคุณค่าของเราสิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนเป็นการโจมตีส่วนตัวจะกลายเป็นเพียงมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งและไม่ใช่ความจริงที่แน่นอนเกี่ยวกับตัวเรา อีกแง่มุมหนึ่งที่สำคัญของการปล่อยวางคือการเข้าใจว่าความต้องการการยอมรับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเรื่องของความสำเร็จเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยบ่อยครั้งที่เราหมกมุ่นกับการเป็นที่รักการทำให้ผู้อื่นพอใจหรือการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งเรายอมลดทอนความต้องการของตัวเองเพื่อรักษาการยอมรับจากคนอื่นซึ่งอาจทำให้เราต้องเก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงยอมทนกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและแบกรับภาระทางอารมณ์ที่ไม่จำเป็นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากความต้องการการยอมรับอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมีสุขภาพดีขึ้น การทำสมาธิสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการฝึกฝนการปล่อยวางเมื่อเรานั่งสมาธิเราจะเรียนรู้ที่จะเฝ้าดูความคิดของตัวเองโดยไม่ยึดติดกับมัน เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าจิตใจของเรามักแสวงหาการยอมรับอาการรับรู้จากผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีสติรู้เท่าทันเราจะสามารถค่อยๆปลดปล่อยตัวเองจากวงจรนี้และสร้างความมั่นใจในตัวเองที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก การปล่อยวางจากความต้องการการยอมรับทำให้เรามีอิสระที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เมื่อเราเลิกแสวงหาการยอมรับจากภายนอกเราจะเริ่มมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงนั่นคือการเติบโตของตัวเองความหลงใหลของเราและค่านิยมที่เรายึดมั่นซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่แคร์ใครอีกต่อไปแต่หมายถึงว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความกลัวการถูกปฏิเสธมาควบคุมชีวิตของเราเราสามารถรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้แต่จะไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นแรงผลักดันหลักของเรา ความสงบที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเราไม่จำเป็นต้องทำให้ใครประทับใจเราไม่จำเป็นต้องได้รับการชื่นชมเพื่อที่จะรู้สึกเติมเต็มเมื่อเราหลุดพ้นจากความต้องการการยอมรับเราจะพบกับความสงบภายในซึ่งทำให้เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงโดยปราศจากแรงกดดันจากความคาดหวังของผู้อื่นนี่คือความหมายที่แท้จริงของการปล่อยวางตามคำสอนของพุทธศาสนา 3. การทำสมาธิสังเกตความคิดของคุณโดยไม่ตัดสิน การฝึกสมาธิโดยเฉพาะวิปัสสนาสอนให้เราสังเกตความคิดของตัวเองโดยไม่ยึดติดหรือตัดสินมัน ในชีวิตประจำวันจิตใจของเรามักเต็มไปด้วยการตัดสินความกังวลและการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาเราได้ยินข่าวสารบางอย่างเห็นโพสต์บนโซเชียลมีเดียหรือฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับใครบางคนแล้วโดยไม่รู้ตัวเราก็เริ่มนำชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่นกระบวนการนี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายครั้งเราถึงรู้สึกไม่มั่นคงหรือไม่มีความสุขทั้งที่เราเองก็ไม่เข้าใจชัดเจนว่าทำไม การทำสมาธิช่วยให้เราตระหนักถึงรูปแบบความคิดเหล่านี้เมื่อเรานั่งอยู่ในความเงียบและเฝ้าดูความคิดของตัวเองเราจะเริ่มเข้าใจว่าจิตทำงานอย่างไรเราสังเกตได้ว่าความคิดเกิดขึ้นและหายไปตลอดเวลาบ่อยครั้งโดยที่เราไม่ได้มีอำนาจควบคุมมันเลย ความคิดหนึ่งอาจเกิดขึ้นมาบอกเราว่าชีวิตของใครบางคนดีกว่าเราหากเราไม่รู้เท่าทันเราจะเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับความคิดนั้นทันทีและเริ่มรู้สึกว่าตัวเองได้กว่าปล่อยให้การเปรียบเทียบนี้ส่งผลต่ออารมณ์ของเราแต่เมื่อเราฝึกสมาธิ เราจะได้เรียนรู้ที่จะมองความคิดนี้โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำครั้งต่อไปหากคุณสังเกตว่าตัวเองกำลังนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครบางคนให้หยุดสักครู่หายใจเข้าลึกๆแล้วมองดูความคิดนั้นแทนที่จะตอบสนองโดยอัตโนมัติให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้สำคัญจริงหรือหลายครั้งเมื่อเราตั้งคำถามเช่นนี้เราจะพบว่าการเปรียบเทียบนั้นไม่มีพื้นฐานที่แท้จริงคนที่เรานำตัวเองไปเปรียบเทียบอาจมีชีวิตที่แตกต่างจากเรามากและเผชิญกับปัญหาที่เราไม่เคยรู้มาก่อนภาพลักษณ์ที่เรามองเห็นว่าเป็นความสำเร็จของผู้อื่นเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของความเป็นจริง เมื่อเราตั้งคำถามกับความคิดของตัวเองเรากำลังก้าวสู่ขั้นตอนสำคัญของการปลดปล่อยตัวเองออกจากนิสัยการเปรียบเทียบ สมาธิวิปัสสนาสอนว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจล้วนเป็นสิ่งชั่วคราวไม่มีความคิดใดแม้ว่าจะรุนแรงเพียงใดที่จะอยู่ตลอดไปไม่มีอารมณ์ใดแม้ว่าจะรุนแรงเพียงใดที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเราทำสมาธิเราจะสัมผัสความจริงข้อนี้โดยตรงในช่วงแรกจิตของเราอาจวุ่นวายเต็มไปด้วยความคิดและการตัดสินแต่หากเราฝึกฝนต่อไป โดยสังเกตมันโดยไม่ตอบสนองเราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าความคิดเหล่านี้ค่อยๆอ่อนแรงลงพวกมันเกิดขึ้นและจากไปเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า กระบวนการนี้มอบอิสรภาพอันยิ่งใหญ่ให้กับเราเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเฝ้าดูความคิดของตัวเองโดยไม่ยึดติดเราจะมีอำนาจควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าความคิดเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่มันจะไม่มีอิทธิพลเหนือเราเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เพียงแค่ความคิดเดียวเกี่ยวกับชีวิตของใครบางคนอาจทำให้เราหมดกำลังใจทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าหรือเปลี่ยนอารมณ์ของเราไปตลอดทั้งวันแต่เมื่อเราฝึกสมาธิความคิดเดิมๆนั้นอาจยังเกิดขึ้นแต่แทนที่เราจะปล่อยให้มันดึงเราลงไป เรากลับสามารถปล่อยมันผ่านไปได้อย่างง่ายดาย เมื่อเวลาผ่านไปจิตใจของเราจะเรียนรู้ที่จะไม่ให้ความสำคัญกับการเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอีกต่อไป เราจะเริ่มตระหนักว่าความทุกข์จำนวนมากที่เรารู้สึกไม่ได้มาจากโลกภายนอกแต่มาจากวิธีที่เราตีความสิ่งต่างๆการทำสมาธิสอนให้เรามองการตีความเหล่านี้ด้วยความชัดเจนและมีเหตุมีผลหากใครบางคนประสบความสำเร็จนั่นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวหากใครบางคนมีบางสิ่งที่เราปรารถนานั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราย่ำแย่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะสังเกตจิตของตัวเองโดยไม่ตัดสิน เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องทุกข์ทรมานจากความคิดที่ไม่สะท้อนความจริง กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว ในตอนแรกอาจเป็นเรื่องยากที่จะเฝ้าดูความคิดโดยไม่ตอบสนองต่อมัน แต่เช่นเดียวกับทักษะอื่นๆการทำสมาธิจะเข้มแข็งขึ้นเมื่อฝึกฝน ยิ่งเราสละเวลาเฝ้าสังเกตอย่างเงียบๆมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งตระหนักได้มากขึ้นว่าความคิดของเราไม่ได้กำหนดตัวตนของเรา มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตที่ผ่านไปเหมือนคลื่นในมหาสมุทร เมื่อเราหยุดยึดติดกับความคิดที่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แทนที่จะมองว่าชีวิตเป็นการแข่งขัน เรากลับยอมรับว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง เราเลิกวัดคุณค่าของตัวเองจากคนอื่น และเริ่มมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของตัวเองแทน ความสงบภายในเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจว่าการเปรียบเทียบที่มีความหมายเพียงอย่างเดียว คือการเปรียบเทียบกับตัวเอง หากวันนี้เราตระหนักรู้มากขึ้นกว่าเมื่อวานแม้เพียงเล็กน้อย เราก็อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว การทำสมาธิมอบโอกาสให้เราได้เชื่อมโยงกับปัจจุบันอีกครั้ง เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง โดยไม่ปล่อยให้ความคิดพาเราไปยังอดีตหรืออนาคต การเปรียบเทียบก็ไม่มีที่ให้ยืนอยู่ มีเพียงแค่ปัจจุบันขณะเท่านั้น และในขณะนี้เองเราพบทุกสิ่งที่เราต้องการ เมื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ความตระหนักรู้นี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย โดยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น และนั่นคือหนทางสู่เสรีภาพที่แท้จริง เพื่ออธิบายแนวคิดนี้ขอนำเสนอเรื่องเล่าของพระพุทธศาสนา วันหนึ่งเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งเดินทางไปหาพระอาจารย์แล้วถามว่า หลวงพ่อทำไมข้าพเจ้าถึงรู้สึกไม่พอใจอยู่เสมอทั้งที่มีทุกอย่างครบถ้วนแล้ว พระอาจารย์ยิ้มแล้วกล่าวว่า จงนำแก้วใบนี้ไปเติมน้ำให้เต็ม เศรษฐีทำตามที่ได้รับคำสั่ง ตอนนี้จงเติมน้ำลงไปอีก แต่หลวงพ่อน้ำล้นออกมาแล้ว ถูกต้องแล้วจิตใจของโยมก็เหมือนแก้วใบนี้ โยมเติมเต็มมันด้วยความปรารถนาการเปรียบเทียบและความกังวล แต่แทนที่จะทำให้โยมพึงพอใจ มันกลับทำให้โยมสูญเสียสิ่งที่มีอยู่แล้ว เศรษฐีเข้าใจในทันทีว่าการแสวงหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนำมาซึ่งความทุกข์เท่านั้น หากคุณต้องการหยุดกังวลเกี่ยวกับผู้อื่น นี่คือ3ขั้นตอนง่ายๆที่คุณสามารถเริ่มฝึกได้ตั้งแต่ตอนนี้ ยอมรับความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอและการเปรียบเทียบไม่มีประโยชน์ใด ฮ่าฮ่า ฝึกปล่อยวาง คุณค่าในตัวคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่น แต่อยู่ที่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ทำสมาธิทุกวัน การเฝ้าสังเกตความคิดคือตัวช่วยสำคัญในการหลุดพ้นจากวงจรการเปรียบเทียบ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีมากกว่าคนอื่น แต่มาจากการอยู่กับปัจจุบันและมีสันติสุขในใจ ในวิดีโอถัดไปคุณจะได้พบกับเรื่องราวเซนที่ท้าทายทุกความเชื่อเกี่ยวกับปัญญาและโชคชะตา คลิกตอนนี้แล้วมาร่วมเดินทางต่อไปด้วยกัน